ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เฮาจะมาอู้เรื่องเขมรนะครับ อยู่มาโหดร้ายชั่วร้าย ใจ๋คนบ่มีความคิด ไทยบ่ได้ทำก็สะโตดใส่ไทยทำ สร้างเรื่องเอา ลูกระเบิด ปี๋ไหน พ.ศ. ไหนแล้วบ่ฮู้ ไปเต้าข่าวเอาว่าไทยเอาไปทิ้ง มาหาเรื่องแต่ว่า คนไหนบ่มีความคิดความนี่นะประเทศเนี่ย ไอ้ฮุนเซนเนี่ย บ่ดีบ่ดัก เฒ่าดีต๋ายแล้วมันยังงกยังโลภเหมอ มันจะงกจะโลภไปถึงไหน ต๋ายไปได้มันจะเอาไปตวยได้ดู จื้อเสียง เงินทองนั่น ทหารต๋ายก็หาว่าเป๋นทหารไทย ทหารไทยต๋าย ทหารไทยเขาก็เก็บหมดแล้ว ศพซาก เขาจะปล่อยทิ้งไว้จะนั้น นี่ปล่อยเหม็นเน่า เหี่ยวพื้นเหี่ยวพื้น แห้ง ก๋าไปกิ๋นจ๋นหมาเห่าหมาหอน เนี่ย เขาฮ้องคอมมิวนิสต์แต๊เนี่ย สมัยคอมมิวนิสต์พู้นแล้ว มันเอาคอมมิวนิสต์มา เนี่ย โหดร้าย อีนั่นก็ อีมาลีก็จัดตั๋วดี อีโสเภณีเนาะ จะอีมาลีโสเภณี แป๋งแต่งเรื่องใส่ไทยนี่สุดยอดอะ กำบ่แม่น เอามาว่า เอาว่าเขมรต๋ายห้าคนนี่เนาะ เถื่อต๋ายห้าคนแล้วหมู่นั้นไปไหนหมด เซาะบ่อนี่ มันดักกับระเบิดแถม ทหารไทยไปย่ำขาปุดขาขาดแถม ไอ้วอกบ่ซื่อบ่ใส ไอ้สัตว์ฮุนเซน ไอ้จาดหมา คนจะนี่ ฆ่าขว้างเนี่ย มันได้อยู่ในโลกนี่ หนักแผ่นดินบ่ได้ เอาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เต้าอี้ก่อนเด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมเตรียม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย